ว่าไงสายแย่ เตรียมตัวกันนะฮะบ้านของผีทำ สวัสดีก่อนนะครับ ผมนนท์วันนี้เราอยู่กับเกม Watch Dogs นะครับ เราจะเริ่มเล่นนะครับ Spoiler Trailer Ubisoft Office นะครับ
You don't believe me?
ปุ่มอะไรแล้ววะเนี่ย <laughs> เฮ้ย
Okay,
Hacking นี่ไอ้นี่ผมชอบมาก อีเวนต์นี้ผมชอบมาก ยังเฉยๆนะแรกๆนะยังแบบ คือด้วยความที่เราอาจจะไม่ค่อยถนัดเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมผมไม่ถนัดเราไม่รู้บางคำมันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบศัพท์เฉพาะมากๆทีนี้ก็พอได้มารู้เนี่ยเราก็มาลองเล่นเราก็แบบเข้าใจมันมากขึ้น อีเวนต์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือเป็นจริงๆเป็นเหมือนอีเวนต์ออนไลน์อะที่ทำให้เราได้เล่นกับผู้เล่นออนไลน์นะครับ ซึ่งมันเจ๋งมากตรงที่ให้นึกง่ายๆเหมือนเล่นซ่อนแอบครับ แต่เป็นซ่อนแอบที่เราต้องอยู่ใกล้บริเวณอยู่ในโซนเขาเพราะว่าเราต้องทำการแฮ็กข้อมูลนะครับ เพราะเราจะแบบไปห่างจากตัวเขาอะมากไม่ได้ แล้วก็ต้องเล่นซ่อนแอบกันไปอะไรเงี้ยแบบเราก็ต้องเนียนอะไรเงี้ย แบบหนีก็ได้หรือจะแบบสร้างความโกลาหลให้เขาลำบากแต่อย่าให้เขารู้ตัวว่าเราอยู่ตรงไหนคนที่แฮ็กข้อมูลเขาอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลจนครบเราถึงจะชนะถ้าโดนจับได้ก่อนโดนเขาตีก่อนโดนเขาจัดการจับก่อนอะไรเงี้ยก็ จะแพ้ไปซึ่งเป็นอะไรที่ตลกมากครับสนุกมากอะเล่นไปเล่นมาแล้วสนุกแบบ แกล้งกันต่างคนต่างเนียนอะไรเงี้ยครับก็สนุกดี นี่แฮก คนไหนที่บัญชีแบบว่า มีเงินเยอะแยะนะเราก็จะช่วยใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำภารกิจหลักนะนี่ผมแวะมาทำภารกิจเสริมคือผมทำภารกิจเสริมก็เพลินๆดีนะชื่อผมไม่อยากเล่นรีบนะครับไม่อยากเล่นลุยตะลุยภารกิจหลักคือยอมรับตามตรงว่ากลัวทุกคนไม่รู้เรื่องก็เลยพยายามเล่นพร้อมกันนะครับ พยายามแบบไม่ไปก่อนแล้วก็ผมเลือกที่จะไปเล่นพวก side quest ก่อนอะไรเงี้ย เอ้าถอยชนเจ้าของอีก อันนี้แหละผมว่าใช่ละI see ขึ้นนี้แล้วก็ขึ้นนี้นี่ไง ฮึบนี่เรียบร้อยขึ้นได้แล้ว อ๋อ ต้องใช้รถเข้าไปครับ ไป unlock ข้างในนี้ ดูดิโดดได้สูงมากเลยตอนนี้พี่ป๋องเนี่ย เว้ยโดดสูงมาก เรียบร้อย ฟิว ทำ quest หลักกันดีกว่าครับ ตรงนี้ เฮ้ยมีอะไร hacking นี่ไงนี่ไงมาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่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  แต่ผมไม่รู้ผมจะสำเร็จไหมนะทุกคนนะ คือบางที่มันก็ไม่เอื้อต่อการเนียนถ้าพูดตรงๆเขาขึ้นรถว่ะ เรียบร้อยผมแฮกละ ผมแฮกแล้วผมแฮกได้แล้วแล้วผมก็ต้องอยู่ในโซนนี้ฮะ นี่เขาอยู่ตรงนั้นเห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ ผมหาอยู่ ผมต้องซ่อนฮะ ทำมันเดินเดินเนียนกับ ABC ก็ได้ มา เดินไปเรื่อยจนกว่าจะ 100% ครับ ตื่นเต้นใจมันเต้นเร็วทุกครั้งเลยอะเล่นอันเนี้ยคือมันต้องเนียนไงแล้วก็ เดินไปเนียนๆแบบอย่าวิ่งด้วยนะวิ่งโดนคือตอนแรกอะสมัยก่อนวิ่งไงไม่รู้ไง เบาะเดียวครับ โดนยิงเลย แฮกแล้วก็ซ่อนแฮกแล้วก็ซ่อนไปเรื่อยๆเดินเป็น NPC ไงเดินไปเรื่อยๆแต่ใจนี่ก็คือเต้นแรงมาก นี่นะตื้อตื้อเราไปเล่นมือถือไป เนียนไหม เนียนไหมเนียนดิได้แล้วเนี่ย เรียบร้อย เราไปดูดิเขาอยู่ยังไง เขาเหมือนหลุด session ไปแล้วนะ โมโหเหรอออกไปเลยโมโหออกไปเลย <laughs> หาไม่เจอ เนี่ยเวลาคุณตำรวจมาเราก็ ให้เขาแบบถอยหน่อยว่าเขาจอดกลางสี่แยกใช่ไหมก็ให้เขาถอยออกไปหน่อย รถมันเดินทางมันจะได้สะดวก เรียบร้อยครับ เนี่ยสนุกมากคือในมุมคนเล่นคือมันต้องลุ้นวัดกึ่นกันว่าคุณจะมาแบบไหนแบบอย่างบางคนเขาเน้นหนีเลยไงบางคนเขาก็แบบ สู้ด้วยบางคนก็แบบขับรถหนีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือมันต้องให้อยู่ในโซนวงน้ำเงินนะครับจะหนียังไงก็ได้แต่ถ้าอยู่ในโซนนั้นเนี่ยซึ่ง จริงๆผมว่าก็แค่เนียนๆไปก็พอแล้ว ซึ่งก็ยากแล้วนะเอาจริงๆยิ่งอยู่ในโซนแคบๆอะยิ่งยากเพราะว่าแบบ คือมันเล่นกับ player มันไม่ได้เล่นกับ AI นึกภาพออกไหมฮะ มันยากกว่าอยู่แล้วครับ มาไปภารกิจต่อไปเลยครับ ไม่เสียเวลากันเพิ่มละ คือซื้อจักรยานมอเตอร์ไซค์มาแล้วห่วงมากแล้วแบบ แม่ก็บอกว่าขับถนอมถนอมนะผมก็เลยแบบขับทีละล้อครับจะได้พังไปทีละล้อ นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าถ้าขับแต่ล้อหน้าล้อเดียวเนี่ยจะเป็นยังไงก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าเอาล้อหลังให้พังไปก่อนพังไปล้อๆไป โอเคถึงจุดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ jack in เข้าไปแล้วนะ jack in คืออะไรแปลว่าแจ็คเข้าครับแล้วถ้าเอาล่ะก็ต้องโรส
Okay, here we go.
ต้องไปเอา Data นะ ของ บริษัทโฮมนะครับ
I'm gonna dive into their system, see where all this juicy information is winding up.
สแกนครับ <coughs> โอ้มันอยู่ตรงกลางเลยนี่หว่าใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอาคารอยู่เหลี่ยมเนี่ย เราไงดีอ่ะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง สร้างความโกลาหลเราต้อง ค่อยๆไปก่อน ต้องเข้าไปในตรงนี้ ใช่ไหม ตัวพี่ป๋องอ่ะต้องเอาป๋องเข้านี่ แฮกแล้วครับ อ๋อมันเป็นที่ค้นมันไม่ได้เป็นสวิตช์ เรียบร้อยผมแฮกแล้ว ก็จะกลายเป็นว่าประตูเปิดได้ถูกไหมโอเคเข้าใจถูก นะป๋องมาแล้วครับ อู้ นี่โดดได้ปะ ไม่ถึง สุดแข้งแล้วป๋องบอกสุดแข้งแล้วครับ ปิดเลย เปิด เปิดเร็วๆได้อยู่ดีว่ะต้องเอาคนเข้าอ่ะในเนี้ย ไปลุย ต้องเข้าเองละ ผมว่า alert แน่เลยว่ะ อุ้ย alert แน่เลย อย่าเลี้ยวมานะ
อย่าเลี้ยวมานะ
เลี้ยวมาเลี้ยวมาแล้วหนึ่งล่วงไปดิ โอ้ยโดนข้างหลัง โดน อย่าปิดระบบเหรอปิดระบบมีปิดระบบ มีคนปลุกเพื่อนนี่นะโดน เปิดเลยเปิดเลย
Okay, you're gonna have to explain the fridge share program to me. So I take my smart fridge online and compare its inventory to all the other smart fridges in my neighborhood, just in case I missed.
นี่ อ้าวหมดแล้ว เรียบร้อยคือถ้าใครลุกแล้ววิ่งลัดเข้ามาเนี่ยโดนแน่นอน
You seriously want me to market a doll that spies on kids?
อ๋อต้องมาแก้ puzzle ตรงนี้
Are you fucking kidding me? This reads like a checklist of how to get your company sued. Always on? Ugh, lovely. Because it never sleeps isn't creepy at all for a stuffed animal. Captured moments Online gallery? Please don't tell me this thing is beaming pictures of people's babies to the internet. Is this satisfaction monitoring? I don't even want to think about how it's measuring that. And why does it come with a consent form?
ได้ปะ เรียบร้อย เราแฮกระบบเขาได้แล้วครับ อันนี้คือ ศูนย์ใหญ่ของเขาเลยนะ ประเด็นก็คือในเนี้ยเริ่มตื่นกันแล้วอ่ะ
Marcus, what did you do?
What do you mean? I gave you guys access.
Yeah, and alerted Home's private security at the same time. They gotta have an auxiliary system monitoring the connections.
อ๋อเรา alert ด้วยเหรอ
Just hole up and wait it out. Siphon everything as fast as you can.
หมายถึงว่าเรา ไปแฮ็กเสร็จปั๊บเนี่ยเหมือน
Okay, hurry.
setting ก็คือ ดันไปโดน alert ด้วยนะครับ อันนี้คือตามในเนื้อเรื่อง เข้ามา ไม่เข้า เข้ามา ถ้าเราน็อกเขาด้วย melee เนี่ยมันจะน็อกง่ายกว่า ออกยังไงทีเนี้ย เราต้องอยู่ให้ได้หนึ่งไอ้นี่ก่อน100% ก่อนนะ เราต้องดาวน์โหลดให้ได้ หมดสภาพ โอเค เรียบร้อย เราได้แล้ว ทีนี้ภารกิจคือออกครับ ออกไงอะ ต้องออก โอ้ขวามีการ์ดอยู่คนนึง ออกขวาน่าจะไม่โดนเห็นครับ เปิด ผมปิดหุ่น มีเซ็นเซอร์บนหัวปะไม่มี โอเค ผมจะออกจากที่นี่แล้วนะ เรียบร้อยครับ ออกมาได้แล้ว คือตำรวจ ใช่ไหมตำรวจไปสักทีเลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวขวาไปเลยตำรวจเลี้ยวขวาไปเลย เดินเนียนครับ เราต้องออกจากวงกลมสีส้มนะ สวมบทเนียนๆไปจนถึงนี่จนเอาถึงที่สุดเลย และ เรียบร้อยครับ
Oh man.
What?
Not cool. Way not cool.
เรียบร้อยชนะอ้าว
Sitara, what's he seeing?
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ซิตาร่ามีอะไร
Home's packaging users together to different streams and selling access to other companies. Mostly health insurance, looks like.
So what?
โอ้เป็น
So you order pizza too often, your premiums skyrocket.
ข้อมูล ของไอ้นี่เหรอ
And Home gets a kickback.
Wow, that's nasty.
That's just scratching the surface. We'll run through it on our end and pick out juicy details for the smear vid.
What's that guy doing? Why does he have a toilet brush up his ass?
Hey, spoilers! Spoilers!
อ๋อ โอเคโดยรวมก็ถือว่าดีครับมีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วนิดหน่อยนะครับ เหมือนว่ามันจะดึงข้อมูลมารวมกันนะ แล้วก็ข้อมูลนั้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกประกัน insurance อะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ยอมรับว่ามัวแต่ดูรถอยู่ส่วนหนึ่ง
Hey.
No spoilers, I promise. Sid's smear vid is close to perfect, so I picked us up a sweet ride and big soup. Want to help me prep the station?
You need me to hack it, don't you?
Luddites, man.
On my way.
นี่คือหุ่นที่เรายึดมาครั้งที่แล้วนะครับ แต่งรอกันแล้ว แรนซ์จะเป็นคนทำให้มันรู้สึก แล้วก็ แรนซ์ก็เป็นฝ่ายแบบ engineer แบบทำนู่นนี่นั่นแบบเก่งๆเลยประดิษฐ์เนี่ย
Ready to rock it?
Yes, sir.
พร้อมลุยหรือยัง
By the way, nice paint job on the little guy.
Yeah. I think we're about to earn ourselves a vacation. Are you in?
I always wanted to swim with dolphins. No, stingrays. Stingrays would be cool.
Oh, no, no, fuck that, dude. Those fuckers killed the crocodile hunter. You can't trust them.
เรื่องนี้ที่ผมจะบอกคือ
Vito, can't trust them either.
คนที่ นั่งข้างถนนบางคนเนี่ย
Really? Why not?
รวยมากเว้ยแบบ
I saw this documentary once, okay?
มีเงินอยู่ 600,000 อย่างเงี้ยแบบใน
Theme park sets up overnight dolphin camps because people kept getting murdered.
บัญชีเพราะนั้นมันไม่ได้แปลว่า นั่งเป็น homeless แล้วเขาจะ
Sure enough, they end up with a grade A dolphin snuff video in the morning.
เป็น homeless เสมอไปอะไร เงี้ย พี่เลี้ยวซ้ายหน่อย ขอบคุณมากครับโอ้ขับง่ายเลยผมพี่ เลี้ยวซ้ายหน่อยพี่ผมจะได้ขับง่ายๆหน่อยขอบคุณมากครับ พี่ตรงไปได้เลยนะแยกเนี้ยตรงไปได้เลย นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ถ่ายรูปกันนะท่องเที่ยวนี่ปล้นตังค์ซะเลย ปล้นตังค์ซะเลยทำตัวเป็นลิงแถวลพบุรีนี่เป็นไง อ๋อยังไง
I'm gonna hang out here. I'm allergic to tight spaces and shitty uniforms.
Reboot Studio System เพื่อจะช่วย เซตระบบให้กับ หุ่นที่เรายึดมาแล้วจะ DIY เป็นของตัวเองใช่ไหม มีด่านฟ้าด้วยคนนี้ต้องระวัง เรียกมานี่ก่อนเลย คนนี้ผมน็อกได้ก่อนเลย เรียบร้อย คนนี้หนึ่งนี้ได้ น็อก เรียบร้อย มีคนข้างหลังอีกเหรอ เอ้ามีคนนึงเหรอตายแล้ว โดนปลุกแน่เลยบนเนี้ย อาจจะ alert หน่อยนะถ้าทำเวลานะ แต่ขี้เกียจเล่นใหม่แล้วเหมือนกันโอเคดึงมา น่าจะ alert แล้วครับ ผมกวนสัญญาณเขาก่อน ให้แบบว่า เขา ลำบากนิดนึง อันนะ โอเคทุกคนโอ้ทุกคนขึ้นไปชั้นบน ผมมีอยู่แผนนึงแหละในหัวแหละแต่มันจะตายกันเกลื่อนเลยนะ เอ้ยแต่จริงซ้ายนี่โล่งแล้วนะเราเข้าได้นี่หว่า ป๋องป๋องป๋องเร็ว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 ต้องเร็วเลยเจ้าหน้าที่เริ่มลงมาแล้ว เนี่ยโคตรอยากได้ skill boost เลยตอนนี้ ปิดเรียบร้อย ปิดประตู อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาโผล่มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาโผล่มาเขาโผล่มาเขาโผล่มา ป๋องซ่อนก่อนเดี๋ยวเอาป๋องไปซ่อนซ่อนไหนดีวะ ซ่อนในนี้ อ๋อนี่ไงมีของนี่อยู่พอดี โอเคได้เอาป๋องซ่อนนี่ก่อน โดรน มีห้องตรงนี้ล็อกอันนี้เราไอ้นี่เลย พุ่งไป เรียบร้อยครับ เจ้าหน้าที่เริ่มกลับมาประจำจุดแล้วนะ เราต้องเข้าไปด้านในให้ได้ นี่ข้างบน2คน มาตรงนี้ปั๊บตอนนี้ผมดึงยามคนนั้นให้เดินหน้าไปหน่อยนะครับ โอ้ตายแล้วมีตรงนี้ด้วย เข้าไม่ได้ อยู่ดียามคนนี้เดินกลับมาพอดี ซ่อนในนี้ก่อน ไม่เป็นไรหรอก ให้กลับไปในนู้น Something over there ใช่แล้วมีบางอย่างอยู่ตรงนู้นไงดูดิไปดูดิ ไม่ไปดูเลย ทำไมไม่ไปดูแล้ว ดีจริงเลยเด็กคนนี้เนี่ย โอเคไปแล้ว เอายามตรงนี้มาอีก โอ้เยี่ยมไปเลย เรียกไป เข้าไปซ่อนใต้บันไดด้วยเป็นไง นี่ เรียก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  เอา ปองโดนยิง ได้เลย ยิงหุ่นเรา ได้เลยพวกนาย อะ โทษทีฮะ มันมาอยู่ใกล้พอดี เรานี่แหละคนควบคุมพวกนี้ไงเราเอง <laughs> ป๋องคูดาวใหม่ละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาดิ <laughs> ให้ป๋องล่อมา นี่แหละ อย่าบอกนะมากันตรงนี้อีกอะผมขี้เกียจนั้นแล้วอะผมว่าผมต้องจัดการแบบน็อกไปเลย โดยที่เดี๋ยวให้ป๋องนี่แหละเรียกกันมา โดนบอกใช้งานป๋องเยอะมากเราไม่อยากเอาตัวเข้าไปนะถ้าเราเอาตัวเข้าไปคือมันจะไม่จบแค่ คือ quest มันจะ fail เลยครับมันจะต้องเริ่มใหม่ แต่ถ้าให้หุ่นตายเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นไรคือเหมือนตัวเกมก็ดันให้เราใช้แบบนี้แหละ สุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปอะครับตัวละครเราไม่ได้เหมาะสำหรับลุยนะนี่แบบบอกรอบอีกรอบนึงแล้วกัน ไล่ไป เรียบร้อยครับ ระเบิดเลย ทุกคนลงมาชั้นล่างเพราะว่าเสียงระเบิดเกิดจากชั้นล่าง โอเค มีคนขึ้นมาปะ โอเคเราเก็บบนนี้ก็ได้นะเราแคมป์บนนี้ก็ได้ ฮึบฮึบฮึบ เกือบอะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เหลือคนสุดท้ายเหรอ เอาไงดี
Diagnostics look good. All right. All this beautiful analog going the way of the dinosaur. Ditch the
ถึงแล้วครับถึง object ละ
Commencing restart in 3, 2, 1.
เรียบร้อย
Absolute digitization corrupts absolutely.
โอ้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 
Over the strangest things, man.
โอเคเราจะใช้ป่องล่อเข้ามา
My father was
We're in.
Nice. Now you just gotta climb to the top of the tower and align the dish with WKZ.
Say what now?
He's making a joke. The elevator's already on its way down.
Thanks, Josh.
ล่อเข้ามา
That's an
You're pathetic.
Maybe we ought to extend our maintenance a little. Amen to that.
มาแล้ว
Yep, not my scene.
Sending location on a 1033. Advice conditions.
โดนเซ็นเซอร์แต่ปิดทัน สีเขียวนั่นคือเพื่อนเราใช่ไหม
You shouldn't be here.
เข้านี่เลย
What the actual?
ครบแล้วเหรอครับ คิดว่าครบแล้วครับ คิดว่าครบแล้ว ไม่โดนจับได้แล้ว alert นะ เรา stealth ได้ทันท่วงที ขึ้นลิฟต์ตัวไหนมันอะ มันก็ทางตันใช่หรอ โอ้ไม่นะ
I'm guessing you jumped out of planes before, right?
Puzzle
Man, I've crashed a plane.
Have you been mountain climbing?
Of course.
Running with the bulls.
Oh, fuck no.
<laughs> There it is. What is it with you and animals?
The less they know about us, the better.
Wait, even puppies?
Man, especially goddamn puppies. They've infiltrated our society, you know. They're learning what we are.
Shit.
เรียบร้อยครับ เราก็จะหันดาวเทียมเพื่อที่จะเอื้อสัญญาณให้กับตัวฐานของเราได้นะครับ ไม่กลัวตกเลยเหรอนั่ง
Sure you configured it properly?
ช่วยจับช่วย จับ
Dude, I don't question you about crypto shit, do I?
จอช
Guys, shut up. I'm in.
ซิทาร่าคือผู้หญิงนะครับแรนช์คือคนที่ใส่หน้ากาก แล้วก็จอชคือคนที่ใส่แจ็คเก็ ต hood สี
Always got a surprise for them, all right.
เขียว
Hell yeah!
ซึ่งเราก็จะแฮกสัญญาณเข้าไป เป็นโชว์โลโก้เราในรายการของบริษัทโฮมที่เขากำลังจะโชว์ไอ้นี่อยู่นะ นี่ไง
Turn it off. We're done. We're done here. We're done.
จบแล้วครับ1 quest นะครับ ซึ่งเวลาตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วแหละ อีก 6 นาทีก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ผมแวะมาหาทุกคนนะครับ จะ 3 เดือนแล้วปะเนี่ย 3 เดือนไม่ได้เจอกันนะครับ ยังไงก็หวังว่าทุกคนสบายดีไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้ day off แบบนี้อีกก็เดี๋ยวจะมา เล่นด้วยมาอยู่ด้วยนะ
Marcus, you need to get back here right now.
ครับ
Nothing good.
เหงาๆเกาขาเกาแขนกันนะครับ
Hurry.
โอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดี ครับ
Hey, Marcus. One of our followers
Good night good night.